ค่ะ สวัสดีค่ะ cutechanel ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่จังหวัดพิษณุโลกอยู่นะคะ ตอนนี้พี่ cutechanel อยู่ที่วัดถ้ำบ้านมุงนะคะ จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนๆคะ ดูภูเขาหินสิคะ ที่วัดบ้านมุงเนี่ย ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินนะคะ สูงสง่ามากเลยค่ะ ดูสิคะ แล้วก็ภูเขาหินเนี่ยมีการค้นพบว่ามีแร่ธาตุทองอยู่นะคะ อีกหน่อยเขาจะระเบิดนะ อยู่ในช่วงของการจะระเบิดภูเขาตรงนี้แล้วนะคะ รู้สึกเสียดายไงก็ไม่รู้ เอ่อ ที่วัดบ้านมุงเนี่ย จะมีถ้ำอยู่สี่ถ้ำนะคะ มีถ้ำตรงนี้คือถ้ำนางสิบสองนะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นถ้ำหลวงพ่อบุญมี แล้วข้างนอกมันมีมีเลี้ยว ถ้าเกิดเราออกไปจากนี้จะเลี้ยวซ้าย จะเป็นถ้ำเดือนถ้ำดาวนะคะ ถ้ำก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เป็น เป็นภูเขาหินหมดเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ไม่นึกว่าจังหวัดพิษณุโลกจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยอย่างนี้ เพราะว่าไม่เคยมาลึกขนาดนี้เลยค่ะ ดูสิคะ ภูเขา ภูเขาหินเนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่าฝังแร่ทองคำไว้นะคะ แต่ต้องระเบิด แต่ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงการเจรจากันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมถ้ำนางสิบสองก่อน บริเวณวัดก็ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีพระน่าจะมีไม่กี่รูปแล้วค่ะ เป็นหินย้อยเลยนะคะ เป็นหินย้อยลงมาสวยเหมือน เหมือนน้ำค้างหยดนะคะ สวยค่ะ สวยนี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนี้เราต้องไปสักการะไหว้หลวงพ่อก่อนนะคะ ก่อนเข้าถ้ำอยู่ข้างใน อืม เป็นหินย้อยแบบนี้ค่ะ หินย้อยห้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์หินอยู่ หินย้อยสวยมากเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวเขย่าตู้ด้วย นี่ค่ะ สวยค่ะ เราก็รู้สึกจะเย็นๆแล้วก็ เออเย็นดีเย็นดี ค่ะเดี๋ยว cutechanel ไหว้พระก่อนนะคะ พาเพื่อนไหว้พระก่อนเราค่อยเข้าไปข้างในกัน
บอกไปไหนหรอก บอกว่ากระดาษมันไม่มีตามตามนะคะพยาวไป ยอมอยู่ดูได้ยังไง เออนะตาดูปลาบอดกันไหม เหลือสี่ มาแต่สมัยเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไม่มีทูบเหรอ
ไม่มีจ้ะ
อืม
เอามาเถอะ อ่านเป็นอ่านเป็นได้
ไม่ต้องเอาเปิดไม่ได้
อ่านไม่ได้เลย อะไรนะ อืม เราขึ้นอะไร
ดูความฉลาดอะมันไม่เคยมีเลย ทำไมไม่เอามือเขียนตรงนี้ ก็ดู เรื่องโง่แล้วมาจากหนูมีโรงเรียนเคยถึงเป็นบ้างนะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้ข้างในเป็นแบบไหนบ้างทั้งนำถ้ำนางสิบสอง นี่ค่ะบริเวณภายในเดินเข้ามาแล้วนะคะ ถ้ำนางสิบสองใครเคยดูละครจักรจักรวงวงมั้งคะ น่าจะเป็นถ้ำนางสิบสองนี่แหละ <laughs> อันนี้ วิจารณญาณนะคะใช้วิจารณญาณนี่ มีไฟให้ นี่ค่ะเข้าไปข้างใต้ถ้ำ เขาโบกปูนด้วยแหละ อืม อ๋อมีทำบุญ มีบันไดให้ลงด้วยค่ะ อืม มีแค่นี้ค่ะ ทั้งถ้ำนางสิบสองทำบุญได้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณภายในถ้ำ ต้องก้มหน่อยนะคะ ระวัง ระวังหัวมันจะกระแทกเอา หัวจะกระแทกกับปูนข้างบน ประมาณสองร้อยเมตรได้ค่ะ เดินเข้าไปข้างในถ้ำ ไปค่ะ มีน้องเฝ้าอยู่ ไม่มีใครอยู่ข้างในอ่ะเนาะ
ไม่มีครับ ใช่
บริเวณหน้าถ้ำสวยค่ะ เป็นหิน ย้อยเต็มเลย นี่ค่ะ ถ้ำนางสิบสอง นะคะ นี่คือถ้ำนางสิบสอง จังหวัดพิษณุโลก วัดบ้านมุงนะคะ ใครที่แวะมาพิษณุโลกอย่าลืมมา แวะชม และก็สักการะหลวงพ่อที่วัดบ้านมุงนะคะ แล้วก็มาเที่ยว ถ้ำกันมาดูหินย้อยหินงอก ที่เป็นรูปลายต่างๆ รูปลักษณ์ต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถ้ำ เดือนถ้ำดาว แล้วก็มีอีกหลายถ้ำค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ชมกับ cutechanel ค่ะ